ข้อดีของการอัปเดต Google Play ในโทรศัพท์มือถือ Android เพิ่มความปลอดภัยให้กับโทรศัพท์มือถือ ป้องกันมัลแวร์ต่างๆ ไม่ให้แฮกเครื่องเราได้นะคะ ที่สำคัญเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของโทรศัพท์มือถือด้วยนะคะ โทรศัพท์มือถือเราจะไวขึ้น เราต้องอัปเดตซอฟต์แวร์ตัวเครื่อง อัปเดต Google Play แล้วก็อัปเดตแอปที่เราใช้งาน มาดูวิธีอัปเดต Google Play กันค่ะ หลังจากที่เราเช็คแล้วนะคะว่าการอัปเดต Google Play จะทำให้โทรศัพท์มือถือของเราปลอดภัย แอปตัวเครื่องได้รับการพัฒนานะคะ วิธีอัปเดตนั้นให้เข้าไปที่ตั้งค่า ไม่ต้องโหลดแอปนะคะ เข้าไปที่ตั้งค่าโทรศัพท์มือถือของเราแล้วเลื่อนไปที่เมนูสุดท้าย ไปที่หัวข้อเกี่ยวกับโทรศัพท์ แตะเข้าไป หลังจากนั้นนะคะเราไปที่ข้อมูลซอฟต์แวร์นะคะ แตะเข้าไป หัวข้ออัปเดต Google Play อยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าของใครไม่ได้อัปเดตนะคะ ให้แตะเข้าไปเช็คเลยนะคะ ว่าของเราอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือยังนะคะ Restart เพื่ออัปเดตค่ะ กด Restart ตอนนี้ การอัปเดตโทรศัพท์นะคะ ไม่ใช่ว่าเราต้องไปคลิกลิงก์ที่ไหนที่อื่นนะคะ ให้ทำที่ตัวเครื่องของเราได้เลยนะคะ รอให้เครื่องอัปเดตสักครู่ค่ะ พอเครื่องอัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ปลดล็อกเข้าไปเช็คที่ตั้งค่าตัวเครื่องได้เลยค่ะ อุปกรณ์ของคุณเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะคะ อัปเดตครั้งสุดท้ายนะคะก็คือ เวลา สิบสองนาฬิกาสิบแปดนาทีนะคะ ก็คือวันนี้นี่เองค่ะ Android เวอร์ชันสิบห้า นะคะ ของใครที่เครื่องมีปัญหาบ่อยๆนะคะ ต้องการให้มือถือไว ป้องกันมัลแวร์ต่างๆ ก็อัปเดต Google Play ได้ค่ะ